Okay, go, go hang your heart on any tree. You can make yourself available to anybody, 'cause every living person knows your price. Whichever way you go, I'll be easy to find. I don't ask much, just be honest with me. I don't ask for much, just be honest with me. Who we are when love is like want me to be. We are free and we are having the best day ever by far. I can hold space where you see what your heart had to say about me. There's a dotted line and sign away your freedom. I acknowledge you for what you do to keep strong. I'll always stand behind you, don't get me wrong. I don't ask for much, just be honest with me. I don't ask for much, just be honest with me. I don't ask for much, just be honest with me.
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลิเอะค่ะ
ลิเอะ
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 ค่ะ
ลิเอะค่ะ
ค่ะ ลิเอะ
อ๋อ
<laughs> ลูกครึ่งปะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกครึ่งอะไรคะ
อะไรกับอะไรครับ
ครึ่งญี่ปุ่นไทยค่ะ
อืม
ลิเอะ แปลชื่อตัวเองได้ป่ะ
แปลว่าประมาณรักและมิตรภาพค่ะ
อ่า friendship
ความรักและมิตรภาพ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาเชียร์ด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
มาค่ะ แม่มาค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะอาริกาโตโกชิมาชิตะ
แม่เป็นคนไทยค่ะ
อ่า
อ่ะ <laughs>
หมดกัน
พ่อพ่อเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
หมด
ให้
พูด
ค่ะ
เออ
ญี่ปุ่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ร้องเพลงสากลได้เพราะมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงไทยเพราะๆมากได้ไหมครับ
เพลงไทย
จ้ะ
งั้นเอาเพลงที่หนูชอบนะคะ
เอาเลยครับ
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน ต้นใหญ่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ เพราะเธอคือที่พักพิง คือทุกสิ่งที่มีความหมายเมื่อเธออยู่
ลูกคอพร้อมมากเลยอ่ะลูกคอพร้อมมากเลย
เคียงชิดใกล้
ลูกคอพร้อม
เรื่องร้ายใดๆไม่เกรง แม้ข้างนอกจะต้องเจอ กับเรื่องราวที่ใครข่มเหง แต่ฉันเอง ไม่คิด กลัว ขอบคุณค่ะ
ก็ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบวิธีการร้องแล้วก็สไตล์การร้องนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาก ถ้าได้มาอยู่ในทีมเนี่ย จะต้องมีอะไรที่สนุกสนุกเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลย
เลือกเลยเหรอคะ
ยัง
อ๋อไม่ใช่อะไร
ใจเย็นๆ เรามองหาประสบการณ์อะไรอะแบบว่าแนวทางไหนอยากร่วมงานกับแบบนั้นไม่ต้องเอ่ยชื่อใครทั้งสิ้นตอนนี้คือแบบ เล่าให้เราฟังนิดหนึ่ง
เอ่ยแต่เอ่ยได้ไหมคะ
จะเอ่ยเลยเหรอ
เออ ไม่แบบพูดเฉยๆคือตอนแรกหนู
อ่ะพูดได้พูดได้พูดได้
เลือกพี่โจอี้มาจากบ้าน
ที่หลังก่อนหนูร้องอ่ะ
อ่าให้หนูพูดก่อนใช่ไหมคะ
หนูโย่มาคำเดียวพี่ก็หันแล้ว
มีคิดเผื่อไหมครับ คิดเผื่อแบบ
มีคิดเผื่อไว้คนหนึ่ง
ประมาณว่าถ้าพี่เลือกพี่โจ้แต่พี่โจ้ไม่หันเนี่ยคิดเผื่อไหม
มีค่ะ
อ๋อ
ผมถามแทนน้องได้ไหมผมถามแทนน้องเออนะเพราะเขาอาจจะ
อืม
เอาเลยอ่ะพี่พี่โจสัมภาษณ์เลยครับ
เขินๆคือ คือถ้าไปอยู่ด้วยแล้วเนี่ย เห็นเราอยากให้เราร้องเพลงอะไรแนวไหนบ้าง คุณสิงโตครับ
จากที่ผมฟัง น้องเขาร้องเพลงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเขาเนี่ยมีศักยภาพในการคิดงานของตัวเอง
มีความ artistic สูง
ใช่เขามีความ artist สูง
ครับ
นะฮะ ก็คือเราต้อง รู้ว่าเขาอยากจะร้องเพลงอะไร
เออ
และเราก็จะสนับสนุนเขาเต็มที่
คุณไดโนฟินครับ
ค่ะ
จะพาน้องไปทางไหนดีครับ
ดาจะไม่บังคับริเอะ ดาจะให้ริเอะพูดสิ่งที่ริเอะชอบ แล้วริเอะถนัด แล้วพี่ดาก็จะปล่อยให้ริเอะเป็นตัวของตัวเอง
พี่ก้องครับผม คำถามเดียวกันฮะ
ผมก็ จะตามใจเรียกทุกอย่างเลยครับ ก็ อยู่กับพี่อยากทำอะไรก็ทำ เอาให้เอาที่สบายใจอ่ะเอาที่สบายใจ อยู่แล้วมีความสุขสบายใจ
ตอนแรกหนูเลือกพี่โจอี้
ครับ
แล้วมีคนนึงที่ทำที่เปลี่ยนชีวิตหนูด้วย หนูเล่นกีตาร์ได้เพราะพี่สิงโต หนูเลือกพี่สิงโตค่ะ
อ้าวโอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าทีมครับ บางครั้งเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ
ไม่ทำเลย ไม่ทำอะไรเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันนะน้อง
เจอกันค่ะ
เอาส่งเสียงหน่อยครับส่งเสียงเป็นกำลังใจหน่อยครับ
น่ารัก